ช่วงนี้นะคะทางอบจ.สงขลาก็เป็นเจ้าภาพในการต้อนรับอปท.จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะคะอบจ.สงขลาค่ะเป็นเจ้าภาพจัดอบรมสัมมนาทางวิชาการ ยี่สิบเจ็ด ปีกับทิศทางการกระจายอำนาจของอปท.สู่อนาคตค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมกับสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย จัดอบรมสัมมนาวิชาการ ยี่สิบเจ็ด ปีกับทิศทางการกระจายอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสู่อนาคต โดยมีนายกและรองนายกอบจ.เลขานุการนายกอบจ.ที่ปรึกษานายกอบจ.ประธานและรองประธานสภาอบจ.ข้าราชการและบุคลากรอบจ.จาก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วมกว่า สามพันสามร้อย คน ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยมีนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี และประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธาน พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อ การกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นร่วมสมัย
ส่วนวันนี้ครับจะมีการเสวนาในหัวข้อเสียงสะท้อนของคนท้องถิ่นกับการพัฒนาประเทศ การบริหารการเงินการคลังอปทอย่างมืออาชีพ กลยุทธ์การบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น มุมมองบทเรียนการถ่ายโอนภารกิจโรงพยาบาล ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของอปท การบริหารงบประมาณ และการจัดทำคำของงบประมาณ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารอปท และการสรุปบริหารงานของสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยครับ